สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายนครับ 2563 เป็นเวลาประมาณ 6:30 ก็ตอนนี้กำลังจะเดินทางจากระยองไปกรุงเทพนะครับ ไปหาตายาย มีเซอร์ไพรส์ก็คือ ไม่ได้บอกเขา แล้วก็ตั้งใจเอาเงินเดือนเดือนแรกของพี่ชายในพี่เหล็กนะครับ ส่วนหนึ่งไปให้ ตาให้ยายนะครับ ตั้งใจมอบให้ เดี๋ยวไปดู reaction ตรงนี้กันว่าตายายจะเป็นยังไงบ้าง หลานไปหานะครับ นี่ครับ ได้ น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋แล้วก็หมูปิ้งนิดหน่อยครับ เอาละ ถึงบ้านยายแล้วครับ มันทำงานไหมเนี่ย อานม ตา ยาย ล็อกอีกโอ้โห ยังเช้าอยู่ตอนนี้ประมาณ 8 โมงกว่าๆแล้วนะครับ น่าจะยังไม่ตื่นกัน อนม ตา ยาย เปิดน้ำหน่อย เอาขนมเข้า มายัง เปิดแล้วเปิดแล้ว มาแล้ว แมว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 
ไอ้มันไปไหนมันไม่เห็นเลยเนี่ย
ที่โอจัง แมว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 
สงสัยมันไปเล่นไพ่อ่ะ
ยายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มากับใครลูก
มาคนเดียวเลย
เอาพ่อคุณ เอา น้องด้วยเอาไอพี่ได้หรอ
พี่เล็กทำงาน
รอ แล้วโตเรียนเตะ
หนูก็เรียน หนู
มาเข้ามาลูกมา
ว่างมา หายายแวบหนึ่งก็มา
มาลูกมา
ครับนี่
น้องว่าวีผมขึ้นไป มันจะรออ่ะโอ้
<laughs> เดี๋ยวปิดให้เดี๋ยวปิดให้
รถได้คนละคันเลย ครับ กลับมาแล้วพวก มามา โอ้อยู่ก็ได้กินของดีเนาะ ซื้อเท่าไหร่ล่ะน้องตุ๊ก
ไม่เท่าไหร่หรอก
ไม่เงินใส่ละไม่เท่าไหร่ละแต่พวกยายทำไมมีเงินใส่กัน
พี่เล็กไง
ฮะ
เงินธรรมดาเงินแม่เงินพ่อให้ อ่ะนี่ พี่เล็ก ทำงานเงินเดือนแรกเขาอยากจะให้ยาย เขาฝากหนูมาให้ยาย
ยังไม่ได้ทำตัวกำลังเรียน
นี่ ครับ
ขอสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ดีไหม
ขอให้โทษเด้อขอให้ลูกให้เต้า ให้หลาน
ให้พี่เล็ก พี่เล็กดี
น้องเด็กน้องน้ำให้หลานเป็นเด็กดีลูกน้ำเพชรก็เป็นเด็กดีเป็นคนเป็นลูกชายที่ดีเป็นหนุ่มที่ดีแล้วก็พี่เล็กก็คอยได้เงินเดือนขึ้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 นไปโอ้ยกี่หมดเงินมีเงินอยู่200เองหมดบ้าน
ครับ ไม่หมดหรอก
สาธุ นี่เขาฝากมา
พี่เล็กเอามาให้
แล้วละหนูเมื่อไหร่ได้ทำ
หนูยังไม่จบเลยหนูยังเรียนอยู่เลยเนี่ย
นะ
เดี๋ยวก็ได้
ทำไปด้วยเรียนไปด้วยแต่พี่เล็กอะ จบปริญญาแล้วเหรอ
ใช่ครับ มันจะกินหมูกินน้ำเต้าหู้ที่ชอบเอาเลือกเอาแล้วตาตื่นยัง
ยัง
น้าหนุ่มไปไหน
ตื่นแล้วล่ะยังแต่แรกไม่ออกมา หนุ่มก็ไปได้เขาก็ไปเล่นพิมพ์ เอาพิมพ์ได้กับใครไงจ่ายเงินมาให้กินกับใครนี่บอจ่ายเงินนี้
นี่เพิ่งตื่นเลยใช่ไหมเนี่ย
ตื่นนานแล้วแต่บอลุกอ่ะลุกแล้วมันปวดขา
นี่มัน 8 โมงกว่าแล้วเนอะ
ปวดขา
ครับ
ปวดเข่า ขอเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทั้งสองคนเด้อเห็นมีงานมีการทั้งสองคน เด้อ เงินทองไหลมาเถอะมา
นั่นแหละให้ยายเลยของเล็ก
หมูเผื่อว่าหวานอะไรเนี่ย
ไม่รู้
หวาน
เดี๋ยวหนูเข้าไปหาตาแป๊บนึงเนาะ
ไปตามมา
ยายนั่ง
เอาที่ใครชอบเอา
ยายก็นั่งกินไป
ปลาเอา แล้วเขาออกมากินก็ได้
ตา
เออ
ใครเนี่ย
โอ้อยู่ดีสบาย
ใครมา
นี่น้ำ
น้ำไหน
น้ำเลยนะ
<laughs>
ไหนโชคดี
ตาครับสวัสดีครับ
เออโอ้ยดีดีดี
นี่ พี่เล็ก
เออพี่เล็ก
ฝากเงินมาให้
เออ น้ำอ่ะ
น้ำไม่มี <laughs> น้ำยังเรียนอยู่พี่เล็กก็ทำงานแล้วไง
โอ้ ดีดี
ดีไหม
ดี ดู
โชคหมานไหม
โชคมาในร่ำให้รวย
ครับ
ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งบุญ
โอ้งั้นเลยนะถ้าถูกแล้วต้องแบ่งตาไหม
แบ่งดิ
เหรอโอเคแล้วน้าหนุ่มไปไหนครับ
มันนุ่มเที่ยวเล่นใช่ไหมเนี่ย
แล้วเมื่อคืนได้นอนนี่ป่ะน้าหนุ่มอะ
นอน
นอนเหรอแล้วไปแต่เช้าเลยเหรอ โอ้นะ
ไปแต่เช้า
หายไปได้ไงวะ
ดูเลย
กินน้ำเต้าหู้กินหมูกินอะไรเปล่า
เห็น
แล้วเอาไปกินนอกหรือจะนั่งกินนี่เนี่ย
นั่งกินนี่เลย
โอเค โอ้โหไม่ได้กวาดบ้านเลยลูกพี่เอ้ย โอเคไหนเล่าดิเรื่องยังไงนะเรื่องตอนนั้นอะไร ใครร้องใครเลยนะ
พอเองร้องพี่เล็กก็แอะตามแอะตามยายก็อยู่กลาง
เหรอ
เพชรอยู่เนี่ยพี่เล็กอยู่เนี่ย
ก็คือยายนอนกลางน้ำเพชรอยู่ซ้ายขวากับเหล็กใช่ไหม
จ้า บางทีเองก็อยู่ขวาบางทีเองก็อยู่ซ้าย
ครับ
แต่ยายก็อยู่กลางเสมอ เลี้ยงจนโตไว้
แล้วหนูโตแล้วยายเป็นไงตอนนี้
ยายก็ดีใจ
เหรอ
อร่อยจังเลย
อิ่มยัง
อิ่มแล้ว
กินข้าวเช้าพอดีนะ
อิ่มแล้ว น้ำตาลอยู่ไหนวะ
แซ่บป่ะแซ่บป่ะ
ขนทรัพย์สินไปเก็บไว้เพื่อรอขายสุดท้ายถูกตำรวจวางแผนรวบตัวได้พร้อมกับยึดของกลางรวมมูลค่ากว่า 100,000 บาทครับ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพคนร้ายขณะขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนสายโชตนาตำบลช้าง
ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจของตายายเรียบร้อยนะครับ วันต่อมาผมก็กำลังจะวิ่งกลับไปบ้านที่ปทุมนะครับ หมู่บ้านแสงตะวัน ไปหาพ่อแม่แล้วก็ไปหาหมา บุญทรัพย์นำโชค ดูกันว่า หมาจะเป็นยังไงพ่อแม่จะ รู้สึกยังไงครับเดี๋ยวไปรอดูกันนะดีใจไหมที่ลูกไปหา ครับผม นี่ ของโปรดพ่อ นี่ ของโปรดแม่ หาได้ในเซเว่น ทั่วไป ถึงแล้ว เข้าบ้านกันดีกว่า อยู่ไหนนะ อยู่บ้านหรือเปล่า อยู่บ้านหรือเปล่า Let's go. โอเค ดูหมา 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 บุญทรัพย์กับนำโชคนะครับ ดูกัน เป็นไง <laughs> พ่อแม่อยู่ไหนครับ เร็วเร็วเข้ามาเร็ว สวัสดีครับ ทำอะไรครับ
ทอดหมู
ทอดหมู
อืม
นี่ อร่อยเปล่า
แล้วตาแล้วเป็นไงตาบรรยายเป็นไง
ตายายก็ดี นี่น้องเอาบอดี้มาฝากเนี่ย
อืม
ใช่ไหมครับ หมาน้อย
ไม่กลัวอะไร ผมไม่ดี
แม่ แม่อยู่ไหนพ่อ เอาไปกาแฟไปให้แม่ต่อ
ว่าไงลูก
ตาดา สวัสดีครับ
ดีแล้วอะไรลูกหนูอยู่ที่ไหนตอนนี้พาแม่ไปไดผมเนี่ยแม่อาบน้ำแป๊บนึง
ฮะ อ้าวตรงไปบ้านยายไหมเนี่ย
ไป เมื่อกี้แม่โทรไปหานั่นน้าหนุ่ม
อืม
ว่ายายไม่ตื่นแต่ตาตื่นแล้ว
อืม
เห็นบอกว่าเขาบอกว่าน้องน้ำซื้อโจ๊กให้ใช่ไหมแล้วก็มา อืม ไม่ใส่น้ำแข็งอ่ะ
อะไรไม่ใส่น้ำแข็งคืออะไร
อืม แม่ซื้อกระเป๋าสวยไหม อะไร
แพง
ไม่แพงอ่ะเท่าไหร่อ่ะ
100
มากกว่าร้อย
อ้าว หมาเป็นไงบ้างครับ เรียบร้อย ถึงบ้านปลอดภัยแล้ว